สวัสดีค่ะ
เปิดรายได้ของแขก หนังไทยม้ามืดมาแรง ทำอึ้งทั้งประเทศ ใครที่ไม่กลัวผีหรือชอบความท้าทายต้องมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้เลย อย่างของแขก นำแสดงโดยก๊อฟ อัคร ลูคัส ทับทิม อัญรินทร์ โม อามีนา และนักแสดงมากฝีมืออีกหลายคน ซึ่งภาพยนตร์เรื่องของแขกนั้นได้เข้าฉายวันแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 28 กันยายน 66 ที่ผ่านมา ข้อมูลเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 66 ที่ผ่านมา ทำรายได้จากโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขาทั่วประเทศ และรายได้จากโรงหนังอื่นๆ ทั่วประเทศ รายได้รวมอยู่ที่ 33 ล้านบาท อัปเดตล่าสุดมุ่งหน้าสู่ 50 ล้านบาท ลุ้นกันต่อจะแตก 100 ล้านหรือไม่ หลังจากที่เข้าฉายไปแล้ว 7 วัน สำหรับภาพยนตร์ของแขกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่ได้อพยพไปอยู่พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะหน้าที่ทางราชการ แต่พวกเขาบังเอิญเข้าไปพัวพันกับพิธีทางไสยศาสตร์ลึกลับ ที่เรียกว่าของแขก โดยไม่ได้ตั้งใจ ความเร้นลับ การหลอกลวงจากปีศาจจอมโกหก และภยันตรายต่างๆ ที่ครอบครัวนี้ต้องเผชิญ พวกเขาจะมีวิธีหนีพ้นออกจากไสยศาสตร์มนต์ดำในครั้งนี้หรือไม่ ต้องไปดูกันค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ